ครับก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ พบกับผมนะคุณครูจิรวัฒน์บันเทิงไพบูลย์นะครับโรงเรียนบ้านท่าตะแบกสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสองนะครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับจะมา พูดคุยถึง หัวข้อนะครับในของการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับชั้นประถมนะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในระดับชั้นมัธยมได้ด้วยนะครับในเรื่องของห่วงโซ่อาหารนะครับ สำหรับห่วงโซ่อาหารคืออะไรนะครับห่วงโซ่อาหารคือการถ่ายทอดพลังงานนะครับของสิ่งมีชีวิตเป็นทอดๆย้ำนะครับ ย้ำว่าเป็นทอดๆนะครับ ย้ำว่าเป็นการถ่ายทอดพลังงานนะครับคือการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิตเป็นทอดๆนะครับเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่มีการบริโภคต่อๆกัน นะครับ keyword คือการบริโภคต่อกันการกินต่อกันเป็นทอดๆนะครับจากมีใครบ้างนะครับผู้ผลิตผู้บริโภคนะครับในห่วงโซ่อาหารจะมีทั้งผู้ผลิตผู้บริโภคและรวมไปถึงผู้ย่อยสลายด้วยนะครับอ่าก่อนอื่นเรามารู้จักคำว่าผู้ผลิตก่อนละกันนะครับผู้ผลิตคือใครนะครับผู้ผลิตคืออะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ อะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เขาสามารถสร้างอาหารเองได้นะครับโดยใช้กระบวนการสังเคราะห์แสงเช่นเกี่ยวกับพืชนะครับมีพืชมีสาหร่ายและมีแบคทีเรียบางชนิดนะครับนี่เราเรียกว่าผู้ผลิตทั้งหมดเลยนะครับ อ่าต่อมาจะเป็นเรื่องของผู้บริโภคนะครับ ครับสำหรับผู้บริโภคนะครับผู้บริโภคเอ่อคืออะไรคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถ สร้างอาหารเองได้อ่าไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้นั่นเองต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารนะครับนี่คือเราเรียกว่าผู้บริโภคนะครับโดยเราจะแบ่งผู้บริโภคออกเป็นสี่ประเภทนะครับเราจะแบ่งกลุ่มออกเป็นสี่ประเภทด้วยกันคือสิ่งมีชีวิตที่เขากินพืชนะครับเช่นวัวช้างม้าอะไรพวกนี้เนาะอ่ารวมไปถึงสิ่งมีชีวิตที่กินสัตว์เป็นอาหาร นะครับกินสัตว์อย่างเดียวเลยนะครับก็เช่นเสือดาวสิงโตนะครับหรือบางชนิดเป็นสิ่งมีชีวิตที่เขากินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหารก็ได้เช่นมนุษย์คนเรานี่เองนะครับ และสุดท้ายนะครับผู้บริโภคสุดท้ายคือสิ่งมีชีวิตเป็นสัตว์ที่กินซากเป็นอาหารเช่นนกแร้งเป็นต้นนะครับนี่คือความหมายของคำว่าผู้บริโภคเนาะ อ่าต่อมาสุดท้ายความหมายของคำว่าผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์คืออะไรนะครับผู้ย่อยสารผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์คือเขาจะดำรงชีวิตโดยผลิตเอนไซม์ออกมาย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตนะครับให้เป็นสารอาหาร อ่าให้เป็นสารอาหารแล้วเขาดูดซึมสารอาหารที่ได้ นะครับอ่า ไปใช้ในการดำรงชีวิตอ่าไปใช้ในไปการ ขออภัยครับไปใช้ในการดำรงชีวิตเช่นเห็ดราหรืออาจจะเป็นแบคทีเรียเป็นต้นนี่คือเขาเรียกว่าผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ นะครับผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์จะไม่เหมือนกันกับ สัตว์ที่กินซากนะคนละแบบนะครับสัตว์กินซากคือสัตว์กินซากแต่ถ้าเป็นผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์คือเขาจะต้อง ผลิตเอนไซม์ออกมาย่อยนะครับแล้วเขาก็ดูดซึมสารอาหารนี้ในการดำรงชีวิตของเขาต่อไป สไลด์สุดท้ายนี้จะเป็นเรื่องของตัวอย่างตัวอย่างของ food chain หรือห่วงโซ่อาหารนั่นเองนะครับ ห่วงโซ่อาหารคือการกินต่อกันเป็นทอดๆนะครับการกินต่อกันเป็นทอดๆการถ่ายทอดพลังงานเป็นทอดๆนะครับ ตัวอย่างนะครับผู้ผลิต ในรูปของเราคือต้นข้าวเนาะต้นข้าว ตั๊กแตน จะเห็นว่า ห่วงโซ่อาหารลูกศรต้องหันไปทางผู้กินนะ ลูกศรต้องหันไปทางผู้กินนะครับตั๊กแตนกินข้าวกินต้นข้าวเป็นอาหาร และนกก็มากินตั๊กแตนต่อและนกก็โดนงูกิน นะครับแบบนี้เขาเรียกว่าห่วงโซ่อาหารคือการกินต่อกันเป็นทอดๆไปเรื่อยๆนะครับต้นข้าวเราจะเรียกว่าผู้ผลิตที่เหลือจะเป็นผู้บริโภคเลยนะครับที่เหลือจะเป็นผู้บริโภคและทีนี้เราจะมีลำดับด้วย ใครเป็นคนกินผู้ผลิตใครเป็นคนกินผู้ผลิตเราจะถือว่าเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง อ่าใครกินผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งเราจะจัดว่าเป็นให้เป็นผู้บริโภคลำดับที่สองและใครกินผู้บริโภคลำดับที่สองแสดงว่าคนนั้นเป็นผู้บริโภคลำดับที่สามนะครับสัตว์หนึ่งตัวเนี่ยสามารถเป็นได้หลายลำดับก็ได้นะครับถ้าหากอยู่ใน เรื่องของ Food Web หรือสายใยอาหารนะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนในเรื่องถัดไป นะครับวันนี้ก็ หวังว่านะครับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้ที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยครับสวัสดีครับ